การันตีความหล่อภาพหมอโอ๊ควัยเด็กนี่มันน้องอลันชัดๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่อบอุ่นและน่ารักมากๆค่ะสำหรับบ้านอารยสกุลของหมอโอ๊คสมิธและโอปอ ยิ่งมีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวลูกชายฝาแฝดน้องอลินอลันเข้ามาเติมเต็มก็ทำให้บ้านมีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกวัน แถมเด็กๆนับวันยิ่งโตยิ่งสวยหล่อแถมเก่งกล้าแสดงออกได้พ่อกับแม่มาเต็มๆล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮาทักกันสนั่นไอจีเมื่อหมอโอ๊คได้เผยภาพย้อนวันวานกลับไปสมัยเป็นเด็กๆช็อตนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าภาพนี้น้องอลันชัดๆเหมือนกันราวกับก๊อปวางไม่เชื่อลองไปพิสูจน์กันดูค่ะ